สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชี่ปอมปอมปูรินนะคะ หรือว่าพบกับช่วง Nonny review กันอีกแล้วนะคะ ก็นี้จะมารีวิวให้นะคะ เพราะว่ามีคนขอในไลน์นะคะ มีคนทักไลน์มาบอกนะคะว่าอยากให้รีวิวแบบนี้อย่างละเอียดนะคะ ก็จะมารีวิวให้นะคะ ถ้าใครเบื่อก็ปิดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิวแบบละเอียดให้ดูเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะเราขายอยู่นะคะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อย บาทนะคะ แพงหน่อยนะคะ เพราะว่าทุนมาแพงเนาะ ก็จะเป็นตัวปอมปอมปูรินถือแฮมสเตอร์ค่ะ นี่นะคะ น่ารักมาก นี่นะคะ ขนาดประมาณนี้เนาะ ก็เล็กๆ น่ารัก ก็จะมีเป็นแท็กของรุ่นใหม่นะคะ เป็นสติกเกอร์ของซาริโอนะคะ ก็จะมีเป็น ball chain สีชมพูค่ะ มีปักกี้นะคะ ก็เป็นลายเส้นค่ะ เป็นของปี สองพันสิบหก นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นรูตุส <laughs> ก็จะมีเป็นหางนะคะ มีเป็นขา มีเป็นอะไรบลาบลาบลานะคะ มีเขาถามว่ากลิ่นเป็นยังไงด้วยนะคะ ก็อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่นของ ไม่ได้เป็นกลิ่นพวกขนมปังค่ะ มันจะเป็นแบบไม่มีกลิ่นเนาะ สำหรับสำหรับความสโลว์นะคะ ก็ มันจะแล้วแต่ชิ้นนะคะ ก็บางชิ้นก็นิ่ม บางชิ้นก็สโลว์ด้วย ชิ้นนี้ก็จะออกนิ่มแล้วก็สโลว์นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ราคานะคะชิ้นละ สี่ร้อย บาทเนาะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็วันนี้นะคะมารีวิวให้แล้วนะคะ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ของแท้นะคะนี่ อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ